ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ วันนี้ลูกค้าถามเข้ามาเยอะ มีแบบแบบให้ดูไหมว่าช่างหนึ่งปะแบบไหนอย่างไร อันที่จริงการงานปะนี่ก็คือปะหลายแบบนะ มีหลายแบบแล้วแต่สไตล์ของลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าเดียวมาบอกว่าให้เอาผ้าดำรองไว้พื้นด้านล่างนะครับ ช่างหนึ่งก็ทำการปะให้เป็นเป็นลักษณะของใยแมงมุมเนาะพวกนี้ปะแบบนี้มันจะยึดเนื้อผ้าไม่ให้กินเนื้อไปอีกนานๆทนๆเลยนะครับ ปะสไตล์นี้คือ basic basic มากๆ แต่ลูกค้าต้องการแบบสีดำตรงตรงพื้นนะเนาะเวลาแบบมันสึกไปอีกมันก็จะเห็นผ้ารองสีดำแบบเท่ๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มันมีอีกหลายแบบนะ จะเป็นแสกแบบซิกแซกอะไรเงี้ยก็บอกไม่ถูกว่าลูกค้าต้องการสไตล์ไหน บางคนก็ให้ดามอย่างเดียวนะครับผ้าแผลมันเวอะเวอะบางคนก็จะให้ดามอย่างเดียวไอ้ตัวเนี้ยลูกค้า ดีลมาว่านี่คือก้นมันนะคือสะโพกนั่นเอง มันขาดตรงที่ใต้กระเป๋าด้วยแล้วก็เป็นตรงที่ตะเข็บด้วย แล้วลูกค้าก็บอกว่าอยากให้ซิกแซกเนียนๆทนๆไปเลย แต่ช่างหนึ่งก็ยืนพื้นด้วยการทำเป็นใยแมงมุมไปก่อนเนาะเออนั่นนะแล้วก็จะซิกแซกตรงจุดที่ว่ามันใช้ผ้าสีปกตินี่แหละ สีใกล้เคียงกับยีนแล้วก็ปะเข้าไป อีกส่วนหนึ่งก็คือช่างหนึ่งพอดีไปเห็นตรงที่กระดุมมันไม่มีเนาะ อืมช่างหนึ่งก็เลยถามลูกค้าไปว่าต้องการให้อ่าซ่อมตรงกระดุมไหมแล้วช่างหนึ่งจะต่อกระดุมใหม่ให้ช่างหนึ่งก็ทำการซ่อมนะครับแล้วก็ต่อกระดุมใหม่ให้แจ่มๆไปเลยนะครับงานปะนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานานกว่าการแก้ทรงอีกนะจริงๆช่างหนึ่งไม่ค่อย เอ่อแต่เป็นคนที่ไม่ปฏิเสธงานเนาะถ้ามาก็รับแต่ต้องบอกลูกค้าว่าอย่ารีบนะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยก็คือไอ้ตัวนี้มันต้องรื้อกระเป๋าออกมาก่อนแล้วค่อยปะเนี่ยช่างหนึ่งก็ปะให้อย่างที่เห็นนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ นะงานสไตล์ช่างหนึ่งก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้าก็มีคิวเข้าคิวกันอยู่หลายคนครับเพราะช่างหนึ่งรับงานทั่วประเทศไทยนั่นเองขอบคุณมากครับกันได้ใช่ไหมครับ สนใจใช้บริการแอดไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าห้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับส่งข้อมูลไฟล์ภาพไฟล์ข้อมูลมาปรึกษากับช่างก่อนได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ใช้บริการ งานปะชิ้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับส่งลูกค้าไปเรียบร้อยครับ แจ่มไปเลย สวัสดีครับบ๊ายบาย